ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมแพศึกษา
ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
สุขาดีมีความสุข
ของโรงเรียนชุมแพศึกษากันเลยค่ะ โรงเรียนชุมแพศึกษาของเรา มีห้องน้ำทั้งหมด สาม แห่งด้วยกัน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ห้อง แบ่งเป็นห้องน้ำชาย สี่สิบแปด ห้อง และห้องน้ำหญิง แปดสิบแปด ห้องค่ะ
อีกทั้งยังมีอ่างล้างมือจำนวน ยี่สิบสอง จุด ซึ่งแน่นอนว่าเพียงพอต่อนักเรียนโรงเรียนเราอย่างแน่นอนค่ะ
มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำอยู่สม่ำเสมอ มีป้ายแบ่งแยกชายหญิงอย่างชัดเจน มีแสงสว่างที่เพียงพอทั้งภายในและภายนอก และโรงเรียนของเรายังมีการบริหารจัดการห้องน้ำของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบครับ
ซึ่งสถานศึกษาของเราได้รับการรับรองตามมาตรฐาน และปฏิบัติตามเกณฑ์ที่ว่าด้วย
เราได้ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่าด้วย สุขาดีมีความสุข และเสริมสร้างสุขภาพ ความสะอาดและความปลอดภัยค่ะ
แล้วโรงเรียนของเราปฏิบัติตามหลักห้าสอยังไงบ้างเหรอคะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
สะอาด
สะอาด ห้องน้ำของเรานะคะ มีอ่างล้างมือและกระจกที่สะอาดไม่มีคราบสกปรก ภายในห้องน้ำมีพื้นที่สะอาดไม่ลื่นและยังระบายอากาศดีอีกด้วยค่ะ
สะดวก
ความสะดวก ห้องน้ำของเราตั้งอยู่ในทุกจุดของโรงเรียน มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่แข็งแรงและทนทาน พร้อมใช้งานในตลอดเวลาค่ะ
สบาย สบาย ภายในห้องน้ำมีขนาดที่กว้างขวาง มีไฟฟ้าให้แสงสว่างอย่างเพียงพอ และไม่อยู่ภายในที่ลับตาคน
สุขลักษณะ
สุขลักษณะ มีป้ายแบ่งแยกชายหญิงอย่างชัดเจน และมีการดูแลทำความสะอาดอย่างเป็นประจำ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ สวยงาม
ความสวยงาม สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกของเรา มีความสวยงาม ความเหมาะสมจึงทำให้ห้องน้ำของเรานั้นน่าเข้าใช้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะคือการปฏิบัติตามหลักห้าสอของโรงเรียนชุมแพศึกษาของเราเป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหม
ซึ่งการปฏิบัติตามหลักห้าสอของโรงเรียนเรานะคะส่งผลดีเป็นอย่างมาก ห้องน้ำสะอาดน่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากปฏิบัติตามเลยใช่ไหมคะ พวกเราขอเป็นตัวแทนส่งเสริมให้ทุกโรงเรียนและทุกคนหันมาดูแลห้องน้ำและปฏิบัติตามหลักห้าสอกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และไม่ได้ส่งผลดีต่อโรงเรียนเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังส่งผลดีต่อตัวเราและนักเรียนคนอื่นอีกด้วยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในวันนี้
พวกเราโรงเรียนชุมแพศึกษา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ